สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคำจันทร์ บรรดาศักดิ์ นักศึกษาจากสถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิก รหัสนักศึกษา 66210106 หมู่เรียน YKTP662 นำเสนอคลิปวิดีโอสื่อสารสารสนเทศ ในเรื่องที่ดิฉันโดดเด่น เรื่องการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นถิ่น นางรำตำบลบ้านตาด ซอฟต์พาวเวอร์อำเภอบ้านดุง ซึ่งอำเภอบ้านดุงเป็นอำเภอที่ขึ้นชื่อ เรื่องความศรัทธา วังนาคิน ถิ่นคำชะโนด ทั่วโลกรู้จัก ซึ่งดิฉันเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผิดชอบในการจัดเตรียมฝึกซ้อม การรำถวายเจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา ในพิธีสำคัญต่างๆของทางอำเภอและจังหวัดในแต่ละปีจะต้องฝึกซ้อมนางรำตำบลบ้านตาดจำนวน 50 คน เพื่อใช้ในการแสดงรำดังกล่าว ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วในการรำถวาย หรือในพิธีการสำคัญต่างๆ และจะพัฒนารักษาการรำนี้ให้คงอยู่ รวมถึงการส่งเสริมเยาวชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี และให้คงอยู่สืบต่อไป ในเทศกาลบุญกฐินขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตาด เราก็จะมีการประกวดฟ้อนรำทั้ง 10 หมู่บ้าน แล้วเราก็จะดูตรงนั้นแหละค่ะว่าใครรำสวยไม่สวย เราก็สามารถคัดเลือกจากตรงนั้นได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเช่นกันนะคะ ที่เราจะสามารถดึงเด็กเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วม เราก็จะใช้นโยบายก็คือให้กำลังใจ และก็มีการให้รางวัล แล้วก็ให้คำชมเชย ในขณะที่น้องๆเยาวชนเขาทำออกมาก็บอกว่าโอเคดีแล้วค่ะ สวยแล้ว เราก็จะต้องมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ในปีนี้เราไม่ได้ปีต่อไปเราก็ต้องได้ค่ะ ในการที่เราจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราให้คงอยู่นี้นะคะ เราก็ต้องมีการถ่ายทอด ดึงเยาวชน เด็กนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาฝึกหัด ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่คนรุ่นเก่า เราต้องดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาด้วย เพื่อที่จะทดแทนคนรุ่นเก่านะคะ แล้วก็จะมีการพัฒนาศักยภาพนางรำของเราเนี้ยให้ดูดีและก็ทันสมัยขึ้นค่ะ